สวัสดีครับ ผมนะครับจะมาแนะนำการใช้งานฟังก์ชันพิเศษของเตียงไฟฟ้านะครับรุ่น Flex นะครับนั่นคือการ synchronize ระหว่างเตียง สอง ตัวนะครับระหว่างเตียงซ้ายและเตียงขวา รุ่น Flex ตัวที่อยู่ตรงนี้ก็คือ Flex รหัส ศูนย์ สาม ห้า นะครับเป็นเตียงตัวเล็กซึ่งถ้าลูกค้าซื้อก็จะแถมฟูกด้วย แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาฟูกมา เพราะว่าจะให้ลูกค้าได้เห็นเตียงแล้วก็การเชื่อมต่ออย่างชัดเจนที่สุดนะครับ อย่างแรกก่อนนะฮะตอนที่ลูกค้าซื้อเตียงของเราไปแล้วนะครับ จะมีสินค้าเหลืออยู่สองอย่างก็คือตัวนี้ตัวแผ่นซิงค์เตียงนะครับ ซึ่ง หนึ่ง กล่องจะมีอยู่ หนึ่ง ชุดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวสำรอง แต่วันนี้เราจะมาไม่ได้พูดถึงตัวนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงตัวซิงค์นะครับ ก็คือตัวนี้อ่าถ้าเกิดลูกค้ามีสองเตียง ลูกค้าก็จะได้อันนี้ไปสองอันนะฮะอ่าอย่างแรกก่อน การซิงค์เตียงคืออะไร การซิงค์เตียงก็คือการที่เตียงทั้งสองชิ้นอ่าเชื่อมต่อถึงกันนะฮะ และก็สามารถสั่งการได้ด้วยรีโมทอันเดียว ก็คือเหมือนนอนสองคนคนละเตียงแล้วก็ใช้งานพร้อมกันนะฮะอีกในหนึ่งก็คือการขยายให้เตียงใหญ่ขึ้นนะครับ โดยมีตัวล็อกด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าซิกแค่ซิงแล้วขยับไปขยับมาแล้วมันจะเขยื้อนนะฮะ มีตัวล็อกให้ด้วยนะฮะ ก็จะกลายเป็นเตียงที่แข็งแรงนะครับ เอาละอย่างแรกนะครับ การซิงเตียงเนี่ยเราจะต้องเชื่อมต่อสายซิงก็คือสายตัวนี้นะฮะเข้าด้วยกันก่อน เชื่อมต่อตรงไหน เชื่อมต่อยังไง ก็คือเชื่อมต่อที่ตัวควบคุมนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะพลิกเตียงขึ้นมาให้ดูเลยนะครับว่าตรงไหนนะฮะ สามารถทำด้วยตัวเองได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือแบบนี้ อ่านะครับ เห็นไหมครับว่าพอเอียงเตียงขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีกล่องควบคุมอยู่ตรงนี้ นะครับ ให้ดูตรงเชื่อมต่อตรงนี้ M F P นะครับ ให้เราต่อเข้าไปเลยด้วยสายซิงค์เตียงนะครับ อ่าผมเชื่อมต่อแล้วหนึ่งเตียง คราวนี้ก็เอาเตียงกลับแบบเดิมก่อน อ่าฮะ และผมจะต่ออันนี้กับอีกเตียงหนึ่งแต่อันนี้ผมไม่เปิดให้ดูแล้วนะฮะผมจะไปต่อเลยแล้วกัน
Okay.
เอาละครับ ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อมต่อซิงค์เข้าด้วยกันแล้วนะครับอ่าตอนนี้มันมีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ ก็คือว่าถ้าลูกค้าเสียบเข้าไปแล้วมันซิงค์กันได้เลยแบบนี้ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะรีโมทอันที่หนึ่งกดใช้งานรีโมทอันที่สองกดใช้งานก็คือใช้อันใดอันหนึ่งสามารถควบคุมได้นะครับอ่าแบบนี้ง่ายใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าลูกค้าบางท่านในบางกรณีนะครับที่ที่เตียงไม่เชื่อมต่อกันนะครับ ให้ลูกค้าเลือกรีโมทอันใดอันหนึ่งแล้วกดคำว่า flash ค้างไว้ นะครับห้าวินาที หรือจนกว่าแสงกระพริบจะ นิ่งนะครับเพื่อผมกดปุ่มแฟลชค้างไว้ไฟที่รีโมทจะกระพริบก่อนที่จะนิ่งไปและเปิดค้างนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ เมื่อผมกดค้างไว้จนไฟกระพริบกระพริบเสร็จและกลับมาค้างนะครับ เตียงที่ต่อกันสองตัวเนี่ยจะ sync เข้าหากันด้วยระบบรีโมทคอนโทรลนะครับ ซึ่งหลังจากการพิธีการนี้เตียงจะปรับระดับด้วยตัวเองให้ได้ระดับแฟตอัตโนมัตินะครับ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ นั่นหมายความว่าเราใช้รีโมทคอนโทรลควบคุมให้มัน sync แล้วนะครับ ในกรณีที่มันไม่ sync ให้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็ลูกค้าสามารถทำด้วยตัวเองได้นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปเดินเตะสายหลุดก็สามารถทำด้วยวิธีการนี้เหมือนเดิมได้นะครับ รีโมทอันไหนก็ควบคุมได้นะครับอ่าตอนนี้เรามาอยู่ที่ระบบการ sync และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ โดยโดยพื้นฐานเนี่ยเราอาจจะใช้ตัวนี้เสียบเข้าไปก่อนนะครับ และเชื่อมต่อกันก่อนเราจะเริ่ม sync นะฮะแต่อันนี้ผมผมอ่าเชื่อมต่อให้ลูกค้าดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่ออันนี้ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้ตัวคือแผ่น sync นะครับ ไว้ทำอะไร เอาไว้ล็อกเตียงหนึ่งกับเตียงสองเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อไม่ให้เขยื้อนนะครับ อ่าผมลองให้ดูเลยแล้วกัน หนึ่งกล่องจะมีแถมหนึ่งอันนะครับ ถ้าลูกค้า sync สองเตียงเนี่ย ลูกค้าก็ได้สองอัน ก็คือเชื่อมหัวเชื่อมอันนี้ได้เลยนะครับ ขออนุญาตปรับเตียงเข้าสู่ระบบดั้งเดิมนะครับ sync ยังไง เราจะทำการถอดขาล่างขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ อ่าถอดแล้วนะครับ ลูกค้าที่ไม่ถนัดก็หาอะไรรองไว้ก่อนได้ นี่คือตัวแผ่น sync นะครับ เสียบเข้าไป เสร็จแล้วล็อกกลับเข้าไปเหมือนเดิม อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่าอธิบายไว้ก่อนว่าตัวนี้อย่าเพิ่งล็อกจนแน่นนะครับ ให้ลูกค้าสามารถขยับเขยื้อนได้ก่อนแบบนี้ส่วนเตียงที่สองลูกค้าก็ทำคล้ายๆกันนะครับ
Okay.
ก็คือเปิดขึ้นมานิดนึง นะฮะแล้ว ใส่ตัวนี้เข้าไป อ่าง่ายนิดเดียวใช่ไหมครับ และลูกค้าจะทำแบบนี้กับฝั่งด้านบนด้วยนะครับ ก็คือทำทั้งด้านล่างและด้านบนเตียงลูกค้าก็จะติดด้วยกันแนบสนิทนะครับ พอลูกค้าต่อกันแล้วลูกค้าก็ขยับเข้ามาให้ได้องศา ขอแนะนำว่าตอนที่ลูกค้าจะล็อกเนี่ยให้มีระยะห่างจากเตียงหนึ่งและเตียงสอง หนึ่งถึงสองเซนติเมตรนะครับ เพื่อป้องกันการติดกันตอนขยับเขยื้อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยด้วยผมจะทิ้งไว้สักนิดนึงสักหนึ่งนิ้วมือ เท่านี้นะครับ เตียงก็ ติดกันไม่ขยับเขยื้อนแล้วครับ หลังจากที่ลองกันไปแล้วนะครับ กับการซิงค์เตียงเพื่อการปรับระดับเตียงพร้อมกันนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกหลังจากนี้ก็คือการซิงค์เนี่ยไม่ได้มีแค่การปรับระดับขึ้นและลงนะครับ มันรวมไปถึงระบบไฟใต้เตียง แล้วก็ระบบนวดนะครับ ยกเว้นไฟที่รีโมทนะครับ ซึ่งจะไม่ได้เชื่อมกันนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าเปิดไฟใต้เตียงนะครับ ที่รีโมทใดก็ตาม ไฟใต้เตียงจะติดทั้ง สอง ตัวนะครับ ไม่ว่าจะรีโมทไหนก็ตามนะครับ อันนึงเปิด อันนึงปิดก็ได้นะครับ ไฟติดพร้อมกันเลยนะครับ รวมไปถึงระบบนวดนะครับ อ่า ผมจะเปิดระบบนวดขา เห็นไหมฮะ สั่นแรงมากนะฮะ รีโมทแทบจะ กระจุยกระจาย นะฮะ นี่แหละครับ การซิงค์เตียงนะครับ อีกเป็นฟังก์ชันพิเศษ นะครับ